แกงหน่อไม้เด้อท่านผู้ชม กินแกงหน่อไม้น้ำกันได้อีภาคตัวนี้ค่ะ กินแต่แกงหน่อไม้เลยอีภาคตัวนี้ค่ะ
เละเราไปทำไม
อีภาคมึงเอ้ยมึงก็ซื้อซีนมาลาบแน่กินแน่ซีนนั่นกินใต้ตะแกงหน่อไม้ลายอีภาคมึงเอ้ยว่าสันบาให้คอย กูก็สิฝากบอกอีภาคมึงเอ้ยกูบ่อยากกินซีนอะกูเบื่อ อีภาคมึงเอ้ยอีอีอีภาคยำตับยำใส่มึงกูบ่อยากซีนนั่นอืมกูฮักกะกินกูเบื่ออีภาคยำตับมึงแกงหน่อไม้นี่คือของกูมักเด้ออีภาคมึงเอ้ยบอกพ่อบอกแม่มึงนั่นนี่คือของกูมักแกงหน่อไม้นี่กูสิกินฮอนมือกูตาย แม่นกูตายไปแล้วกูก็สิให้ลูกให้ผัวกูนี่เฮ็ดทานไปให้กูนี่คือแกงหน่อไม้เป็นซีนเป็นปลาบ่ต้องทานบอกกูบ่อยาก อืมเด้ออีภาคยำตับเมือง ฝากบอกพ่อบอกแม่มึงนำให้พ่อแม่มึงรับรู้น้ำเด้ออีภาคมึงเอ้ยอืมกูมักกูก็กินแบบนี้แหละ มึงบ่มีปัญญาหาสแต็กมึงก็จะมาว่าให้กูเด้ออีภาคยำตับมึงเอ้ยอืมแกงหน่อไม้หม้อหนึ่งกระทะแกงบัดหม้อนี่ก็เป็นร้อยสองร้อยลงทุนคือกันเด้อกูบ่ได้ได้มาฟรีๆเด้อหม้อนี่ลงทุนนี่
ใส่แล้วปะกะแยง
อีภาคมึง ฝากบอกพ่อมึงนำเด้อพี่น้องเสร็จแล้วเรียบร้อย
เออแมงวัน แมงวันคือมาตอมแกงหน่อไม้มุน
บ่ให้เป็นบ่ให้มักนะได้บางแน่หน้าตาเป็นตาแซบก็เนาะซุมเจ้าสิมาว่ากินใต้ตะแกรงหน่อไม้เอ้ยของหมักเนาะหนักไผหมักมันเด้อของแนวนี้
นี่เขามาอีกนี่
อืมเบิ่นหนึ่งข้าวใหม่เต็มกระติกอีก
อืม
โคตรบ่หอมห่อยๆ
ทิปทิปเข่าก็ไม่
อืมมีแต่ของใหม่ล่าสุดมื้อนี้
อืม
อืมมาพี่น้อง
อ้าวสบายดีพี่น้องอืมอยากกินข้าวใหม่ดีกว่าจิ
สบายดีเด้อ
อยากเข้าใหม่บ่อันงานเข้ามานี่ได้
แซ่บ
อืม
โอ้ย มันก็สุดยอด
เห็นหน้ากินข้าวใหม่คนหมูเนาะ
อืม
บ่ได้เฮ็ดนาบ่
หอมหอมอยู่ค่ะบ่หอมจับของมันซะหน่อยของซะหน่อยหอมอันนี้ได้กินน้ำเราเมื่อวานก่อน
เอาเหมือนกัน
มาแม่กินเลยบ่กินบ่แต่เราจักไปใส่
มาแล้วมาเจอมาแต่กิโลแล้วได้ยินเสียงรถ
ป้าไปหึงเติบเลย
อืมไปจะเก้าโมงครึ่ง
เอาตังค์มากิน
จะเข้ามากับบ่ายสองเลยเนาะ
อืม
วันบ่ายสอง
ม่วนเดี๋ยวขุดบ่ได้เมื่อยเนาะเฮ้ย
บ่บ่ได้เมื่อยดอก
มันหุ่มอยู่บะ
มันห่มมันเย็น มันมีแดด
มื้อนี้หั้นสิม่วน
มื้อหน้าจังไป
เพราะว่ามันแดดมื้อนี้เนาะ
อืม
มื้ออื่นจังไปไป
มีการนำบ่
อืมไปเล่นไปหายังเหาะเหรียญที่สุดดอกไปไปกุดนะตัด
ข้อยเจ้าไปเจ้าสิแอวจากมานะมน
เป็นยัง
เป็นหยังแบบเฮาคุดแบบคุดกำลังนะแบบมันกำลังม่วนแบบว่าเฮากันยังบ่อยากพอจิโร่ว่าสิซะ
อืม
เด้อ
เมื่อก็มาก่อน
อืมเดี๋ยวเจ้าไปจากมานะ
อืมอืมเอาเข่าวไปกินน้ำเขามีเข่าวมีน้ำก็คืออยู่ได้โดน ถ้าบ่มีหยังกินเลยก็อยากมาเลย
ก็ซื้อถือเข้าไปฉัน
อืม
น่ายังหิวไปนำเจ้าก็หิวเด้อ
ยานเจ้าอยากมาเฮ็ดคลิปโหลดคลิปนั่นเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม มันไม่ขึ้นมันบอก
มีอยู่ได้แถวอะนะ
เออบ่
แถววางหันเล่หมองคอไก่นะมีอยู่
หนูเอาเขาจะติดไป
หิวไปปะเนี่ย
ตำเจียวแล้วโตหันคือยัง
น้ำล้างมือกับล้างน้ำหวยน้ำหองน้ำนั่นแหละนั่งกินน้ำมองพระลานหินนั่นแหละผมโบง
อืม เคยซื้อกระติกน้อยๆเนาะซื้อกระเพนมใส่ใส่กระติก
อืมมันอึดจากกระติกเลยนะเพื่อน
กระติกน้อยใส่กระเพนมมันนะหิวมันจะกินได้โดนกลับไปเถอะผิวน้ำผิวเขาสหัวอยากมานี่นะหัว
ซื้อกาแฟนมใส่หาที่พันเนาะ
อืม
อือฮึคุ้มค่าบ่เนาะบัดนี้
อืมบ่คุ้มก็อยู่เพื่อนซื้อกินทุกคู่มือคือเก่า
อืมทางไปลินป่าเนาะ
อืมอืมแกงใหม่มันนี่แซ่บขนาดพี่น้องบ่เผ็ดปานใดก็บ่อยากให้เผ็ดมันเจ็บท้อง
นางทิ้งได้ตามกระเบือ
อืม
อีกแห่งแบบเรื่องครับ
ข่อยอันบ่ได้ใส่หมักพริกร้อนน้ำบ่อยากใส่ดอกมันไม่ไหลซั่นเนาะอืมลงกล่องเนาะ
เออ เดี๋ยวมันเด้งออกเลย
อืม
ได้อยู่บ่
ได้ได้ ลูกปิ้งเป็ดปิ้งไก่คือบ่มากินจ้ะบ่อยากบ่
อืมไปไหม ในโต๊ะ
เออ กินแต่แกงหน่อไม้นะเขาให้ คนบึงเนี่ยเขาพิษพิษใจเขา
ไปเพื่อ
อีภาคมึงมันปะกินแน่ซีดนะมันปะ
กินเลยหมูอยากลาบทื่นเลยค่ะ อีแม่คือมาลาบเลย
ซีดนะบ่แม่นว่าวดอก
กินหมูก็กินปลาก็กิน
อ่ะสองถ้วย
กินสลับไปสับเปลี่ยนไปเลยเนาะ
บ่ได้อยาก
อย่าแล้วก็นอกก็ที่กินดุที่สุดก็คือแกงไหม้ก็ตำบักหุ่งนี่แหละ
อืม แม่นกินได้ตลอด
อืม
ข้าวปุ้น อืมเฝอก๋วยเตี๋ยวข้าวเปียกกินได้ตลอด
แต่อีแม่ฮะ ช่องอีแม่นะซีนมน
แล้วเราหมัก
ดุที่สุดซีนจ้ำ
ทอด
หมูทอด
เราหมักกิน
ปลาทอด
แต่เรากินหลายเมนูแต่สับเปลี่ยนหลายเมนูอีดีได้อีแม่น่ะ
คือคือเขา
ของหวานของหยังครบเบิดเอา
เขาหมักกินแบบนี้ สิ้นมันกินแล้วมันก็ขับถ่ายลำบากข่อยนะข่อยก็เริ่มบ่อยากปานใดบ่ได้แม่นเบ้าเผ็ดได้กินได้คู่มือคนเฮาผัวเมียกันมักคือกันได้ อืม
พยายามอยู่
บ่เป้าละผัวมีแต่กินแต่แนวดีๆเบิ่งเมียกินตำหุ่งแกงมาใหม่ว่าซะการคอยอยู่เขาก็กินเล็กๆน้อยๆน้ำเรานะข่อยเป็นคนที่มาตะกากินปานนั้น การกินข้าวเฮือนคนกับหมู่เอิ้นกินดังกิน เอิ้นเขาเอิ้นน่ะคือบ่กินนำเขาก็คือจังหวัดรังเกียจคนก็เลยกินซะเอาเต็มที่เลยมันกินจนอิ่มบ่ซั่นซะอืม
ไปมามน
อ้วนอืมแซ่บเห็ดนี่ก็ง่ายๆดีหนึ่งเนาะ
อ่ะมันเข้าก่อนออก
นั่งกับเบิดเป็นกล้อง
พออิ่มแล้วไงมันเข้า
มาเลย
กินแล้วเขา
อ้าว นอกมาไซคือมีแต่รถเข็น
เป็นได้ได้ไข่ฮะไข่เศร้าแล้วบอก
เอายากินแล้วมา
เอาขับไปนั่งให้
เพิ่มคนเบิ่งบัวนี่
หึเอาใช้ลูกมึงได้จ้ะ
กลัวเฮามันกลัวกลัวไปหลอกมัน
กินแล้วเขาก่อน
มามากินแกงน้ำมันปะ
พี่โคจิรอ
ไข่
โอ้ไปนั่งสดมัน
หืม
แมงวันฟัดมันบ่น่าเอ้ย
เอามาใหม่เหรอ
บ่บ่พี่น่ะ
อืม
สบายดีพี่น้อง
อ่าตกเขา
จะนอนเมื่อไร
ซะหน่อยแล้วมาตอนไหนเดี๋ยวนี้
เอ้าเขาเห็นเจ้าเยื่องกล้องมาบ่เป็นจะน้อยบ่ซะ
อีอ้น
เออ
ซะหน่อยมาแต่สิใด
ไม่ได้ภาพ
เราเราไปคุดจิโร่ตอนเช้า
โอ้ยไม่เว้าพื้น
ไปกับลูกกับอันเด็กหน่อย
เรามาเนาะเราจะไปหาเราจะไปหาเราเราหักไปหาอยู่มีเวียดนามกินมาลูก
เฮ้ยจะเป็นด้อนรถ
ใส่เป็นโดนโดน
จะเป็นด้อนรถ
ไป
ด้น
เจ๊เขาใหม่
โลเจ้าอ่ะ
แปด
เอาลงเหรอ
ผมรักท้องตายท้อง
อืม รางวัลนอนจุ่มผ่าหรอกนั่นเรามันเนาะ
คือบ่นอนนะมันแม่ให้ยัง
นอนให้จมแล้วลูกนั่งลูกไปลิ้นไปยังไหนล่ะล่ะ
อาบน้ำอยู่บ่หึ
อาบน้ำมันอาบแล้วมันก็คืนเนาะ
อาบน้ำมันช่วงนะ
มันชอบอาบน้ำ
อืม
เด้บ่ได้ฮ้อนแล้วบ่มีไข่แล้ว
มันกินยา
ไม่ลง
มันตื่นมาเอายามากินนอนตู้ผมจิกหัวจิกหาง
เป็นได้แซ่บบ่แกงมา
แซ่บเจ้าบอกแกง
ข่อยและแกง
ได้เนี่ยแมงวันน่ะเป็นผู้เงินที่เจ้ายังเป็นให้
อืมพัฒนาด้วยนะ
เบิ่งสิเอาแนวดักสวนเป็นอะไรก็
กินบ่ข้าวไหมลูกมาเลยกินบ่
มากินข้าวกับปิ้งจับมันค่ะ
ฮะกินข้าวกินบ่ฮะ
ปั้นให้มันรสเอ้ย
นี่แม่ปั้นให้บ่
มาปั้นก็มานั่งกินรถมานั่งกินน้ำป้านี่
หางปยาเขามันอยากมันเอิญมามันก็กินโลด
กินข้าวเชื่องแล้ว
มันบอกกินแต่มันถาแนวมึงแม่มันอนุญาตก่อน
บอกกิน
แม่มึงแม่มันแม่มันอนุญาตก่อน
มันกินขวดเถอะมาเนี่ยบอกนะมันอยากเอิญมันก็เข้ามากินโลดแต่เถื่อเลย
ซักก่อนอธิบายให้น้องคนให้พากันเห็ดเป็นยังไง
เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับพ่อละ อืมให้พ่อแม่คลิปหนาเด้อสวัสดีจ้า
บ่ทันซิบเด้อเฮ้ย
อืมพอละ
เก้าครึ่ง.